ครับ สำหรับในส่วนของ ไบโอฟลอคนะครับมีคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะแล้วมันจะทำยากไหม วันนี้ผมมา ทำไบโอฟลอคในส่วนของปลาหมอให้ดูนะครับจริงๆปลาอะไรก็ มีลักษณะการทำไบโอฟลอคเหมือนเหมือนกันนะครับ นี่คือน้ำที่ผมทิ้งไว้แล้ว หนึ่งวันนะครับหลังจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำ นะครับผมยังไม่ทำไบโอฟลอคทันทีนะครับผมจะทำในวันถัดจากเปลี่ยนถ่ายน้ำหนึ่งวันนะครับ ไบโอฟลอคควรจะทำในเวลากลางวันนะครับเพราะว่าในเวลากลางวันเนี่ยระดับออกซิเจนในน้ำเนี่ยเขาจะไม่ drop ลงมากครับ สำหรับไบโอฟลอคที่เราเลือกใช้นะครับ ก็เป็นไบโอฟลอคในตระกูลบาซิลัสซับซิลิสครับ นะครับนี่คือตัวไบโอฟลอคที่ผมซื้อหามาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้ขอให้อยู่ในตระกูลของบาซิลัสซับซิลิสก็น่าจะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับปริมาณน้ำที่ผมใช้ในการเลี้ยงปลาหมอเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะฮะผมก็ใช้ประมาณสองช้อนนะฮะ สองช้อนกินข้าวนะฮะช้อนกินข้าวก็ลักษณะประมาณนี้เนาะประมาณสองช้อนนะครับ ปริมาณในส่วนของการใช้ไบโอฟลอคต่อปริมาณน้ำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กันทั้งปริมาณน้ำและก็ทั้งปริมาณของปลานะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่สนใจจะทำไบโอฟลอคก็ลองปรับปรุงนะฮะปริมาณการใช้นะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับสำหรับผมเองผมใช้ สองช้อนนะเป็นปริมาณที่เหมาะสมเพราะผมเลี้ยงปลาหมอ หกร้อยตัวตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเหลือประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบตัวก็ถือว่ายังอยู่ในปริมาณที่หนาแน่นมากนะครับผมก็ทำการละลายน้ำเลยครับ เทลงไป นะครับ ผสมน้ำ นะครับน้ำที่ใช้ก็น้ำในบ่อนี่นะครับน้ำในบ่อเลี้ยงปลาบ่อปลานี่นะครับหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ นี่ ในส่วนของตัวไบโอฟลอคนี่มันมีหลายแบบนะครับบางแบบเนี่ยจำเป็นจะต้องมีกากน้ำตาลแล้วก็มีปูนเซลไลท์ด้วย นะครับสำหรับ จุลินทรีย์ไบโอฟลอคตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับก็ ไม่จำเป็นต้องใช้สามารถละลายน้ำแล้วก็ใช้งานได้เลยครับเรียกว่าเป็นไบโอฟลอคแบบง่ายนะครับท่านใดที่สนใจจะซื้อก็ลองเข้าไปดูในเพจของปลาดุกหนองคายได้นะครับก็สามารถที่จะซื้อมาได้ราคาก็ แตกต่างกันตามแต่ละ พื้นที่นะครับแต่ละคนขายนะครับ ละลายเสร็จเรียบร้อยก็เทลงไปเลยครับ ตักขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็คนต่อครับ นี่ เพราะฉะนั้นการทำไบโอฟลอคแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ นะฮะ เราจะต้องทำไบโอฟลอคก่อนที่จะให้อาหารนะฮะ อ่า นะฮะเราต้องทำไบโอฟลอคก่อนที่จะให้อาหาร จริงๆแล้วก่อนที่จะ ให้อาหารไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ควรทำให้เสร็จก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นการทำไบโอฟลอคหรือทำอะไรก็ตามแต่ นะครับควรทำให้เสร็จก่อนก่อนที่จะให้อาหารครับเพราะว่าถ้าสมมุติให้อาหารแล้ว เราไปทำกิจกรรมใดๆก็ตามแต่ครับ ปลาเขาจะคายอาหารออกมาครับ ซึ่ง อาหารก็จะลอยเต็มบ่อแล้วก็ จะทำให้มันเกิดความสิ้นเปลืองและที่สำคัญก็คืออาหารก็จะเน่าอยู่ในบ่อนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็ตามแต่ต้องทำให้เสร็จ ก่อนที่จะให้อาหารครับ อันนี้ผมทำไบโอฟลอคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการ ผสมอาหาร แบบโปรไบโอติก แล้วก็มาดูครับว่าปลาจะกินอาหารดีหรือไม่ครับ สักครู่เดียวครับ ครับสวัสดีครับ เรามาดู สูตรอาหาร โปรไบโอติกของ ปลาหมอกันดีกว่าครับสำหรับปลาหมอเองนะครับผมใช้ตัวอาหารที่เป็น อาหารกบครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะเป็นอาหารกบครับ เป็นอาหารกบเม็ดจิ๋วนะครับ นะครับใช้ในการเลี้ยงปลาหมอเพราะปากปลาหมอนี่เป็นปากที่เล็กหน่อยนะครับ ส่วนประกอบสำคัญสำคัญของตัวโปรไบโอติกของผมก็คือตัวจุลินทรีย์ครับนะเราก็เลือกซื้อหาได้ จากท้องตลาดทั่วๆไปนะครับสำหรับในส่วนของตัวจุลินทรีย์นะครับผมใช้จุลินทรีย์ของใน บาซิลัสซับซิลิสนะครับ นะฮะน้ำครับน้ำเปล่านะน้ำเปล่านะครับ นะฮะแล้วก็ตัวสำคัญคือตัวแร่ธาตุแคลเซียมนะครับเพื่อ ใช้ในการเรียกว่า สร้างเกล็ดสร้างกระดูกให้กับตัวปลานะครับวิธีการของผมก็ไม่ยากครับโดยการที่เราก็ตักตัว จุลินทรีย์ไบโอฟลอคนี่แหละครับแต่เราตักไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียวครับเราตักไม่ต้องเยอะนะครับ แค่นี้เองครับอ่าแล้วเราก็ใส่ลงไปครับ นี่สำหรับปลาหมออายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แล้วเราก็ไปตักตัวแคลเซียมครับ ไม่ต้องเยอะครับตัวแคลเซียมไม่ต้องเยอะเพราะว่าเยอะไปเนี่ยปลากินเข้าไปปลาก็ไม่ดูดซึมนะครับปลาเขาก็จะขับถ่ายออกมานะครับอ่ะเยอะไปหน่อยนะฮะ อ่าลดลงนิดหนึ่งนะครับ นะ อาหารที่ผมใช้ก็ไม่เยอะนะครับแค่นี้เองครับสำหรับในส่วนของอาหาร ที่จะทำให้กับตัวปลาหมอนะปลาหมออายุน้อยนะฮะเราเสริมแค่ตัว จุลินทรีย์แล้วก็ตัว แคลเซียมเท่านั้นหลังจากนั้นเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับปลาดุกเนี่ยให้มื้อหนึ่งเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะนั้นเราสามารถคลุกเคล้า สัก สองสาม มื้อเผื่อไว้นะครับแล้วเราก็ ค่อยให้สลับกับอาหารเม็ดปกตินะครับไม่จำเป็นต้องให้ทุกมื้อก็ได้นะนะแต่ว่าเราใส่ใส่ภาชนะเอาไว้ก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นอาหารครับสูตรเสริมโปรไบโอติกหรือว่าเสริม วิตามินด้วยนะครับเมื่อเราคลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้วครับเราก็ ตักน้ำครับน้ำก็จะทำให้ สารที่เราเติมลงไปเนี่ย ละลายนะครับก็ ใส่ลงไปสัก แค่ สองสาม ช้อนเองครับนะ นะสองสามช้อนแล้วเราก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันครับนะตัวสารอาหารที่เราใส่ลงไปตัวจุลินทรีย์ที่เราใส่ลงไปเขาก็จะคลุกเคล้าเข้ากับตัวเม็ดของอาหารนะครับอ่าเพียงแค่นี้เองครับสำหรับการทำอาหารอ่า สำหรับปลาหมอของผมนะครับนะแค่นี้เองครับง่ายๆครับหลังจากนั้นเราก็วางทิ้งไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ปลาหมอ ทานกันครับไปให้ปลาหมอกินกันครับว่าเขาจะเป็นยังไงอีกสักครู่เดียวครับ ครับสวัสดีครับ นี่คืออาหารปลาหมอ ที่เรา ทำการผสมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็วางทิ้งไว้เนาะ เราก็ใส่กระปุกมานะ เพราะว่าเราให้ไม่หมดหรอกครับอ่าเราก็สามารถเก็บไว้ใช้ ในมื้อต่อไปได้เราสามารถให้สลับนะให้เป็นอาหารสูตรโปรไบโอติก สลับกับอาหารทั่วๆไปครับ เราก็ตักมาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าปลาหมออายุหนึ่งเดือนนะฮะ เขาจะกินอาหาร เป็นอย่างไรบ้างครับ อ่า โอเคฟืบโปรยอาหารลงไปครับ อ่าเราไปดูกันดีกว่าครับ อ้าวเป็นไงครับ เป็นไง อ่า ขึ้นมาแล้วครับ นะฮะ โอเคอาจจะมีแสงสะท้อนนิดหน่อยนะครับ มีแสงสะท้อนจาก ตัวน้ำนะฮะตัวแสง นะครับ เขาก็มากินแล้วครับเห็นไหมฮะ เราให้ไม่ต้องเยอะนะฮะเราให้อาหารครั้งหนึ่งไม่ต้องเยอะนะครับแต่ว่าเราหว่านไปทั่วๆ ขนาดของปลาก็โอเคนะครับ นี่คือการทำไบโอฟลอคและก็การให้อาหาร นะครับสำหรับตัวปลาหมอครับ นะนี่ผมให้จุดเดียวก่อนนะครับเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนะฮะอ่าหมดแล้วครับ นะหมดแล้วเดี๋ยวเรา เราเติมอีกนิดนึงครับอ่า นะฮะวันนี้น้ำเพิ่งเปลี่ยนน้ำก็จะใสๆหน่อยนะครับ อ่า อ้าวเราเติมอีกนิดนึงครับ มาแล้วครับ ครับ อ่าโอเคไหมครับ นี่คือการให้อาหารปลาหมอนะครับ นะฮะการให้ให้อาหารปลาหมอ อ่าโอเคเห็นไหมครับ นะฮะคาลักคาลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับท่านที่ส่งต่อข้อมูลนะครับ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของการทำไบโอฟลอคการให้อาหารสูตรโปรไบโอติกสำหรับปลาหมอที่เลี้ยงในระบบไบโอฟลอคในบ่อผ้าใบนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ